สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปในรายการ
นักอาจารย์โอและอาจารย์นพยากร
สำนักอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปพยากรณ์
มาแล้วนะครับโดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธาน
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์โอ้ค่ะ
นะอาจารย์โอมาแล้วนะครับนะ
แล้วอาจารย์ท็อปล่ะ
อาจารย์ท็อปมาเป็นผู้ดูแลรายการ นะ มาแล้ว อาจารย์โอและอาจารย์นพยากร
อาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปพยากรณ์
มาแล้วนะครับโดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธานนะ กดแชร์ออกไป กดแชร์ออกไป กดแชร์ออกไป
เอามาค่ะ คุณนกจะไปฮ่องกงยี่สิบสามนี้ทุกอย่างราบรื่นไหมคะวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้ยี่สิบเอ็ด นะ
ยี่สิบสามนี้ค่ะถ้าไปฮ่องกงทุกอย่างราบรื่นไหมคะ
ดูนะสามวันนี้นะไพ่บอกมีปัญหาอะไรบางอย่างครับ
คุณอาจจะเครียดจริงจังมากเกินไป
เครียด
มีความเครียดมากเกินไป
เครียด
จริงๆไปได้ค่ะไม่มีอะไร เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะทุกอย่างราบรื่นไหมจะไปฮ่องกงจะได้ไปไหมเนี่ย
มีปัญหาไม่ได้ไปไหนมันนั่งบัลลังก์อยู่กับที่ไม่รู้เป็นเพราะอะไร
อืม ควีนถือดาบมันไม่ได้เดินทางอะ
กดแชร์ออกไป
มุกพรุ่งนี้จะถูกหวยลาวไหมคะ
ให้สบายสบาย
ได้ สบายดีอาจารย์ทั้งสองพรุ่งนี้วิไลจะมีโชคไหมคะ
อะไรดูให้ ไม่มีโชคนะเพราะไพ่มันยังไม่ได้บอกว่าจะมี
ใช่ไม่มีเหรียญ
ไม่มีเหรียญมันก็เลยบอกไม่มีโชคเอาไป
เกลย่าง ยี่สิบแปด ปีโสดสนิท อนาคตจะมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กับพี่จอมบ้างไหมคะ จะเป็นยังไง
เอาพัฒนา
ดูสามวันนี้เท่านั้นนะคะ
ความสัมพันธ์นะก็คุยได้ตลอดอ่ะอืม
เขาอุปถัมภ์เราค่ะ ดีค่ะ
ไพ่ดีมีเมตตามหานิยม โดยมี
เนี่ย อันเนี้ยบุบอีกแล้วอ่ะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ้กินได้ไม่มีปัญหา
กินได้ปะ มันไม่เสียนะ
ไม่เสีย
ไม่มีอะไรเข้าไปนะ
มันไม่ได้เสียหรอกมันผลจากการโยกย้ายของ
ไม่แค่ว่า น้ำมันจะโดนอากาศข้างนอกหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เพราะว่า
ฝามันยัง
มันมันแตกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
แตกไหมไม่แตกใช่ไหม
นะ อืม
ถ้าเกิดว่าอันนี้มันมันมันมีรูรั่ว มันก็มีโอกาสที่น้ำข้างในมันจะเสียได้ไง ไม่เชื่อไม่เป็นไร เพราะโอกินเอง ไม่ถึงจะเสีย โอ้ไม่ไม่ได้หมายความว่ามันจะบูดมันจะเน่าหรืออะไรอย่างนั้น โอ้หมายถึงว่ามันจะโดนอากาศข้างนอก เข้าใจป่ะ
เร่
เข้าใจป่ะที่ที่พูดเนี่ย เข้าใจป่ะ
เร่ ใส่ถุงก็ดิ ใช่แล้วก็ใส่ถุงไว้
เช็คตั้งหลายอย่างแล้วยังไม่ได้ทิ้งเลย
ก็นั่งไงใส่ถุงไว้
ก็ไม่ได้หมายถึงว่าใช้อยู่ไง
อ่า
ใช้ไม่ได้ใช้เปลืองนึกออกปะ
อ่ามา
ใช้จนกว่าจะเสร็จรายการอะค่ะ มันมันมันร่วงไปเลย นี่อันนี้ต้องทิ้งแล้วอะ ถ้าร่วงต้องทิ้งอะ รุ่งอยากทราบว่าญาติชื่อ เอายังไม่ได้แชร์นะคะ
ทำไมไม่มีผู้แชร์กันเลยก็งงแล้วเนี่ยฮะ แชร์กันก่อนแซ่ อย่าลืมเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ไง
คุณคุณจันการนะคะ ก็ไม่มีผู้แชร์ คุณเดียก็ไม่มีผู้แชร์นะคะ
ถือสละสิทธิ์ไปโดยอัตโนมัติทั้งระบบ
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือกดแอดเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
เห็นป่ะผู้แชร์เป็นรูปคนกับลูกศรน่ะมันดูไม่ยากเลยคนแชร์กันที่ไม่แชร์ นะอืม บอกให้แชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เราไม่ได้ดูสองเดือนนะคะ เราดูสามวันนะคะ
อืม
ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีมีผลสามวันนะคะ
ถ้าจะดู
รุ่งอยากทราบญาติชื่อตั๊กโกรธเกลียดแรงไหมคะ
อ่ะ ทำไมชอบอะไรที่มันเลวร้ายถามอะไรเลวร้ายดีๆไม่ค่อยจะถามอ่ะไปดูไม่เห็นโกรธเกลียดอะไรเลยเราไปคิดมาก
เออเออ เออใช่เดอะสตาร์ใจเย็นออก
วิตกกังวล คือเราคิดมากเองอ่ะมันกลายเป็นเราคิดมากไปแล้วอ่ะ แปลว่าแปลว่าเราต้องพิจารณาแล้วนะว่าความคิดเราเนี่ย มันมันดีหรือเปล่า
ชอบคิดว่า
อย่าไปคิดร้ายกับคนอื่นเขา นะเรามันจะทำให้เราเป็นโรคร้ายรู้ไหมนะ เดี๋ยวถึงก็ไปกินยาเนี่ยอันตรายนะรู้ไหมนะ มา เร็ว
ยุ้ยสี่สิบสามหนูยังกังวลว่าหลังจากนี้เรื่องของหนูกับสามีจะต้องจบลงหรือว่าจะต้องรออีกสองเดือนเหมือนที่เขาบอก
คือ
เราก็เราบอกแล้วว่าเราไม่ดูสองเดือนไงเราดูสามวัน
เราเราไม่ดูถึงสองเดือนเพราะฉะนั้นนะถ้าจะดูมาดู
หนูกับสามีต้องจบลงหรือว่าต้องรอ อะไรอย่างนี้
คือเราไม่ดูเรื่องเลิกมาตั้งแต่แรกแล้ว
เออเนาะเราก็ไม่ดูเรื่องเลิกอยู่แล้วอะ ไม่จบไม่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 ดูเรื่องจบ
มาดูกับผมข้างหลังดีกว่าพันห้ามา
ไม่ดูเรื่องจบนะคะคุณยุ้ยสี่สิบสามดูเรื่องอื่นนะคะ
มา
ไม่ดูเรื่องเลิกกันไม่ดูสองสองเดือนนะคะ ถามเรื่องอื่นเนาะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาอย่าถามสองพยางค์การงานอย่าถามสองพยางค์การเงินนะคะความรักนะคะขอสถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟนหรือ
เป็นชู้เมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเมียซ่อนผัวน้อยผัวเก็บผัวแอบผัวซ่อน
โอ้โหบอกที่อยู่มาอย่างนี้ไม่กลัวเลยเหรอเนี่ย ไม่กลัวมิจฉาชีพเลยเหรอ
ไม่ต้องไปอะไรมากอ่ะอืม
เขาบอกมาว่าเก่งยี่สิบแปดเขาบอกบ้านเลขที่นะไม่บอกบ้านเลขที่นะเดี๋ยวเซฟให้นะคะ เอ่อบ่อพลอยกาญจนบุรีบ้านหลังนี้จะค้าขายต้นไม้ดีไหมครับ
เราดูแค่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีเป็นไปตามกำลังไพ่แค่นั้นแหละอ่ะนะสบายๆครับมีอะไรก็ขายได้เรื่อยๆ
อืม
อืม
ถ้าเกิดเจ้าของบ้านพอใจจะขายอะไรก็ขายได้ค่ะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความสุข แล้วก็ความพอใจนะ ถ้าพอใจจะขายอะไรก็ได้ อันนี้ค่าขายต้นไม้ขายได้ค่ะแฮปปี้ดีนะคะ เดียสิบเจ็ด อะไร ไม่เอาวันเดือนปีเกิดนะคะเอาอายุนะคะ แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ เดียคืนนี้คุณอัศนัยจะมาหาเราไหมคะ ไหมค่ะ มาแล้วตัวเขามาแล้วเนี่ย
ไพ่ดีมีเมตตามหานิยมอาจารย์โอบอกมา
สัตว์เลี้ยงบ่อบ้านสัตว์เลี้ยงบ่อพลอยนะคะ
อืม
ค้าขายต้นไม้ดีนะคะ แฮปปี้ดีนะคะสวัสดีครับพี่
อืม เจ้า
อ่ะ ใบยี่สิบแปดสิ่งที่ตุ้มทำเรื่องเงิน มันถูกไหมคะ ที่เราทำงานเรากลับไม่ได้เงินตระหนี่เงินกับเรา โอ
อ๋อ อันนี้เป็นอันนี้ถามด้วยความน้อยใจเราตอบให้ไม่ได้
้
อะไรที่มันถามด้วยอารมณ์
เป็นอารมณ์ อารมณ์แบบ
เออ
อยากให้พูดไม่ดีใส่ เรื่องนี้ใช่ไหมแล้วไอ้
ผม
อยากให้พูดไม่ดีเขาเรียกอะไรอยากให้เราพูดแบบ ให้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 เอาใจคุณใช่ไหมล่ะ หรือยังไง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราพูดสิ่งสิ่งตรงกันข้ามคุณก็รู้สึกเฟลนะ จะตอบไหม
ไม่ตอบ เพราะมัน มัน มันเป็นความน้อยใจ
นุ่นสามสิบเจ็ดคนคุยชื่อธนัทพงศ์ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปต่อได้ไหมคะ นุ่นสามสิบเจ็ดคนคุยชื่อธนัทพงศ์ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปต่อได้ไหม
ไปได้มีเมตตามหานิยม
ไปได้ค่ะไปได้
อืม
กุ้งสามสิบแปดไม่มีผู้แชร์ค่ะผ่านนะคะ
อืม
จุ๋มห้าสิบสามการเงินจะดีขึ้นบ้างไหมคะ
ไปสวดพระคาถาเงินล้านหน่อยนะ
ดูสามวันนี้
เป็นความฝันเจ้าจงไปสวดพระคาถาเงินล้านหน่อย
คือคุณคิดเยอะอ่ะ
นะโดย
คุณคิดมากอ่ะ
สัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวุหติพุทธมาอาอุณาโมพุทธายาเวรทโยเวริโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสัมมานีมามาพุทธสัสวาโหมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร
ไม่ได้ดูใช่ไหมเมื่อกี้ไม่ได้ดูใช่ไหม
ฮะ ไม่ได้ดูทำไมมีอะไรอ่ะ
มันมีคนลบไป
ปล่อยมันเลย คนเดี๋ยวนี้เป็นโรคประสาทเยอะเราไม่อยากอะไรมากไอ้คนถามก็คือถาม เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยอยากจะถือสาคนทั่วไปแล้วเพราะว่าคนเป็นโรคประสาทเยอะผมเนี่ยผมเจอเยอะมากวันนี้ ผมเล่าให้ฟังนะ ชีวิตผมเนี่ย เจอเนี่ยแต่ละคนแต่ละคนมาเนี่ยไม่ใช่อะไรนะในความรู้สึกลึกๆอ่ะคนในโลกเนี่ยเขาสะเทือนใจรุนแรงแล้วเวลาเขาสะเทือนใจเสร็จแล้วเขาจะเอาความสะเทือนใจเหล่านี้ มามาเก็บแล้วปรากฏว่าอะไรรู้ไหมพอเวลาพูดภาษามนุษย์มันก็พูดไม่รู้เรื่องนี่เรื่องจริงๆ เป็นตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่นี่พูดจริงนะ เพราะว่าคนเดี๋ยวนี้มันมีเหมือนกับว่า โรคอ่ะมันเป็นเคมีผิดทางสมองเยอะมากเพราะอะไรรู้ไหมมันเกิดหนึ่งจากความเครียดความคาดหวังอะไรที่สูงมากเกินไปสามไม่ได้เป็นไปดังใจที่หมายปองนะนี่เรื่องจริง
ใบยี่สิบแปดเราจะเอายังไงกับตัวเองดีคะ เราทำงานจนเหนื่อยกายเหนื่อยใจแล้ว เราจะเอายังไงกับตัวเองดีคะ
เอาไงกับตัวเอง
ใบยี่สิบแปด
ผมคำถามมันกว้างมากจะเอาไงกับตัวเองซึ่งไม่มีช้อยว่าจะจะ พัก
อาจารย์อาจารย์ท็อปคิดว่าอาจารย์ท็อปเข้มงวดกับคำถามเกินไปป่ะ
คือมันเหมือนก็เราไม่รู้จะไปตอบอะไรให้เขาก็เขาบอกจะเอาไงกับชีวิตก็ถ้าอย่างนั้นไปตอบแบบไอ้นี่หลวงตามาเอาไงกับชีวิตไปนั่งสวดมนต์
ก็ก็เปิดเปิดขึ้นมา
ไปนั่งสวดมนต์ไงไปหลวงตามาเอาไงกับชีวิต
ลองเปิดขึ้นมาดิ
ผิดหวัง
คุณคุณคุณกำลังเสียใจอ่ะ
นั่นไง
คุณกำลังผิดหวังคุณกำลังน้อยใจอ่ะ
เออ
ไพ่ขึ้นมาอย่างที่อาจารย์ท็อปพูดจริงๆ
เออ คือคุณเอางี้ดีกว่าคุณไปสวดคาถามหาจักรพรรดิเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะไพ่บอกว่าคุณอย่ามองโลกในแง่ร้ายค่ะ
เออจำจำจำหลวงตามาได้ไหม
ทำงานให้ครอบครัวใหญ่นะคะ
ก็ถ้าทำงานในครอบครัวใหญ่ก็แล้วยังไงอ่ะคุณอยากทำคุณก็ทำถ้าคุณไม่อยากทำคุณก็ออกจากครอบครัวไปแล้วก็ไปไปสมัครงานทำอย่างอื่นไปก็จบเรื่องมีสองช้อยอ่ะ
แล้วก็ก็คุณทำแล้วคุณเสียใจคุณผิดหวังคุณไม่ได้อย่างใจ
ไปทำงานดีกว่า งั้นคุณก็ไปหางานอื่นทำแค่นั้นนะง่ายสุดถ้าคุณคิดสบายใจนะเอาเป็นว่าเอาตัวรอดพอแล้วมีความสุขดีนะนะ
อืม
ก็เอาไงกับชีวิตใช่ไหมแบบถามหลวงตามาเด็เอาไงกับชีวิตนะ
กินนอนสวดมนต์
กินนอนสวดมนต์ไง นะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสะสุธรรมา
ไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมบูชา
ทาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส
อาคีทานังวรังคันทังสิวลีจมหาเทรัง อหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ
พุทธธรรมสังฆปูเชมิ กินนอน สวดมนต์
เขาทำไม่ได้หรอกเขาต้องทำงานด้วย
ไม่เจ้าก็ไปอยู่ที่วัดถ้ำเมืองนะเซโกนหัวใส่ชุดชีแสดงพลังอยู่ในวัดโอ้ กำคำกำคำแล้วสั่นเอา มา เดีย
คุณเดียแชร์แล้วค่ะยี่สิบแปดเดือนนี้คุณอัศนัยจะมาหากี่ทุ่มค่ะคืนนี้
คุณมา
เมื่อกี้ถามไปแล้วนี่
คุณมาถามไปแล้วเนี่ยจบไป
เดี๋ยวก่อนเดียเดีย
คุณ ถ้าคุณอยากอยากดูอยากดูมากๆมาดูส่วนตัว
เดียคืนนี้คุณอัศนัยจะมาหาเราไหมคะถามอีกมาหากี่ทุ่ม
คือเอางี้ดีกว่าถ้าอยากดูจริงๆมาหามาดูกับผมเพียงพันห้าถูกๆดีๆ
เดี๋ยวนะคุณไม่คุณใบบอกอีกแล้วว่าที่ถามเพราะทำงานแต่กลับถูกต่อว่า
ก็ย้ายงานไง อืม
เราไม่ได้ทำผิดเลยค่ะ
ย้ายงานย้ายงานลาออกก็ไปสมัครงานที่อื่นเลยผมบอกให้นะ
สวัสดีครับอาจารย์ทั้งสองมาแชร์ให้ครับ
ครับขอบคุณครับเอาจริง
คุณจิโรจน์
ถ้าคุณน้อยใจมากๆย้ายงานเลยหนีเลย
ฝนค่ะสามสิบห้าย่างสามสิบหกเดือนหน้าครบสามสิบหกค่ะ คนที่หนูชื่อคบชื่อตีเขาคิดยังไงกับหนูคะคนที่หนูคบชื่อตีเขาคิดยังไงกับหนู
ดู ดูดีมีเมตตา
เขาพอใจหนูมากเลยค่ะ
ดูดีมีเมตตามหานิยมโดยอาจารย์โอ
เขารู้สึกดีกับเรานะ
นะ เอาผมบอกให้ถ้าคุณน้อยใจนะมีทางเดียวย้ายงานเลยไม่ย้ายงานก็ไปกินนอนสวดมนต์นะไปอยู่นู่นเลยว่าทำเมืองนาโกนหัวนะแล้วก็สวดแบบที่ผมสวดอ่ะอาจารย์โอ้เนี่ยแกมีจังหวะเวลาสวดนะนะนะฮะ
แล้วจังหวะอะไร
ก็เวลาสวดเนี่ยถ้าเป็นหลวงตาม้าเนี่ยนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสะสุธรรมา
เขาไม่ได้สวดทำนองแบบอาจารย์ท็อปหรอกเขาสวดอีกทำนองหนึ่งต้องไปดูในเพจอะไร
มันจะช้าในเพจวัดธรรมเมืองนะ
เพจอะไร
วัดธรรมเมืองนะไงมี
สพยอะไรอ่ะ
วัดมันมีทั้งวัดยางงามทั้งเพจไอ้นี่อมตะธรรมอมตะธรรมแล้วก็เพจไอ้นี่เพจอ่าศรีอริยเมตไตรมีหลายเพจอ่ะ <laughs> นะกินนอนสวดมนต์นะถ้าอยากถ้าอยากสบายลาออกจากงานแล้วก็ไปหางานใหม่ทำนะจบเรื่องเลยนะถ้าคิดว่าไม่ได้ตังค์นะง่ายสุด
ต้องต้องได้งานใหม่ก่อนที่จะเลิกจากงานเก่านะเอาจากงานเก่านะ
เอ่อกินนอนสวดมนต์นะปาล์ม
<coughs> ปาล์มไม่มีค่ะ
ไม่มีผู้แชร์
แฟนที่เพิ่งเลิกกันไปมีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันไหม
ถือสละสิทธิ์ไปครับ
ตอบได้นะแต่ว่าต้องแชร์ก่อนนะคะไม่งั้นเราไม่ตอบ
กดแชร์ให้มีรูปคนกับลูกศรออกไป คุณรู้หรือเปล่า มีหลายๆคนที่ผิดหวังแล้วไปฝึกแบบนี้จนสุดท้ายได้พบทางสว่างรู้เปล่ากินนอนสวดมนต์ <laughs> ตามปณิธานชั้นสูงสุดพิเศษอืมนะ
โอ้กินยาใช่
ไม่รู้
กินแล้วกินแล้ว
อืม
แชร์แล้วค่ะไม่ไม่อะมา
มันไม่มีผู้แชร์อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูก็ได้อยากเห็นใช่ไหมบอกว่าแชร์แล้วแชร์แล้วเนี่ยนะเดี๋ยวทำให้ดูเอาเอาง่ายๆเนี่ย
ไม่มีผู้แชร์ มันไม่ขึ้นคนอื่นเขาเห็นไหมนะ คนอื่นเขามีอะเราไม่มีได้ไงคนเดียว คุณใบคุณใบถาม เบื่อระบายระบายเลยนะแต่ว่า
อันเนี้ยทำให้ดูแล้วกดแชร์เอาใครถามยี่สิบห้ามีผู้แชร์แล้วมาชื่ออะไร
คุณใบต้อง ไหน หน่อยยี่สิบห้าแฟนที่ เลิกกันไปเขาจะกลับมาไหมค่ะ
ไม่อะเขาหนักใจอยู่ยังไม่มีใครกลับมาพูดจริงๆไม่โกหกไพ่ไหมใบเนี้ยมันหนักใจเขาให้เขาไปไปคลายผ่อนผ่อนจิตใจก่อนสามวันนี้นะเราดูแค่หลายสามวันแต่ถ้าอยากดูสองสามเดือนมาข้างหลังกับผมอาจารย์ท็อปเพียงพันห้าถูกๆดีๆ นะ อืม เข้ามากันได้ นะ นี่ นี่รู้เปล่าเนี่ยเจ้าแห่งการกินนอนสวดมนต์ นี่ของจริง
เอาเสียงเปิดนะเสียงเปิดนะ
นะไม่ต้องไม่ต้องเสียงเปิดเดี๋ยวหาว่าไปไปไปก๊อปปี้ เจ้าแห่งกินนอนสวดมนต์ถ้าเจ้าไม่อยากทำงานเจ้าก็ลาออกไป ออกมาก่อนตอนผมเด็กๆผมได้ยินเพลงหนึ่งออกไปแซ่ลาออกไปแซ่
อืมเขาไม่ได้ร้องอย่างนั้น
ทำงานนะ นั่งนั่งเดินเดินเนี่ย
เขาบอกว่าเขาร้องว่าออกอย่างนี้ต้องลาออก
ไม่ โอเคได้ยินไงออกไปแซ่ลาออกไปแซ่ทำงานนั่งนั่งเดินเดินนั่งเดินเดินลาออกไปแซ่ <laughs> ง่ายไหมง่ายชอบเออไม่มีผู้แชร์นะ ไม่มีผู้แชร์นะรุ่นห้าสิบหก
คุณจ้าห้าสิบหกโชคลาภมีไหมครับ ต้องแชร์ก่อนค่ะ แล้วจะตอบให้นะคะ
ถ้าไม่มีผู้แชร์ถือสละสิทธิ์โดยอัตโนมัติครับ ผมจริงๆถ้าคุณน่ะชอบงานคุณก็อยู่กับงานแต่ถ้าคุณไม่ชอบงานออกไปซะเมื่อก่อนผมได้เคยได้ยินเพลง
คนเราอ่ะมันมีมีวิถีชีวิตหลายอย่าง
เออ
ถ้ามีเงินน่ะ จะบวชชี ยังไงก็ได้มีคนส่งให้เป็นชีแล้วคือมีโยอุปถากอะนะ
เออ
ให้เราบวชเป็นชีแล้วก็ส่งเราอะ
เออ
ส่งเงินแบบ อุปถากเราอะแล้วเราก็บวชชีไปสวดมนต์ไปมีชีวิตอยู่ในธรรมะอะไรอย่างนี้เราก็แล้วแต่ว่าเราจะชอบหรือเปล่า
ใช่ ทำงานนั่งนั่งเดินเดินนะไม่คุ้มกับเงินนะลาออกไปแซ่เนี่ยหมดเวลาแล้วเนี่ย
เขาบอกว่าอะไรนะทำ
อาจารย์
ทำงานทั้งวัน
นะ
ได้พันห้า
อ่ะ
เดินไปเดินมาได้ห้าพัน
ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูรับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครู รับสอนไพ่ยิปซีแจกใบเกียรติบัตรขายไพ่ยิปซีพร้อมตำราและขายไพ่เทพพร้อมตำราค่ะ
ตามนี้ครับ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปนะครับตามนี้ครับอามา เดี๋ยวตอบคนสุดท้ายแล้ว
คุณอุ้มยี่สิบเก้าการเงินจะดีขึ้นไหมคะดูสามวัน
เอาเดี๋ยวดูให้ยังไม่มีอะไรแน่นอนครับ
เงินหมุนค่ะ
ไปสวดพระคาถาเงินล้านหน่อยนะครับนะ เอาละเวลาหมดแล้วนะ ถ้าไม่ชอบงานผมบอกเลย ลาออกไปกินเดินอะไรนะกินนอนสวดมนต์
กินนอนสวดมนต์
ไปอยู่สายหลวงสมาหลวงปู่ดูเลยจะได้จบเรื่องในเรื่องจริงไปละอ่ะ